สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz e220 CDI ดีเซลคันนี้เป็นตัวหน้าธนูแท้เครื่องยนต์ดีเซลล้วนเลยนะครับ ปี 2007 ครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าคันนี้สวยงามมากนะครับ รถพร้อมใช้งานไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยครับ นี่นะครับตัวรถของ w211 e220 CDI ดีเซลนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวหน้าธนูแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัว Avant-garde ด้วยนะครับท็อปสุดในรุ่นนะครับ สีนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ สีสันเดิมโรงงาน 100%นะครับรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอนนะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับคู่หน้าเลยนะครับกรอบโคมไฟหน้าสวยๆใสๆนะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับดาวลอยนะครับกันชนด้านหน้าสวยงามมีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง 6 ตำแหน่งนะครับนี่นะครับ ตัวหน้าธนูนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หาค่อนข้างยากมากนะครับในตลาดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีแต่เบนซินนะครับ แต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูล้อและยางกันต่อนะครับ ล้อคันนี้ก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวล้อสวยๆนะครับ ไม่มีรอยครูดเลยครับ ขนาดขอบ 17 ครับ รัดคู่กับยางปี 2024 นะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยครับ ช่วงล่างคันนี้ก็แน่น firm นะครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีโลโก้ของ Avant-garde นะครับ เล่นโครเมียมเดินให้ทั้งคันแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะครับ ฟิล์มคันนี้นะครับติดให้แล้วเรียบร้อยทั้งคันนะครับ ไม่มีร้อนอย่างแน่นอนนะครับ ขอบยางต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีแตกหักไม่มีกรอบเลยนะครับ กระจกทุกบานก็เป็นกระจกเดิมของเบนซ์นะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ สีสันด้านข้างตัวรถสวยๆนะครับ สีอยู่ประมาณเกือบ 100%ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันต่อนะครับ ไฟท้ายก็เดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับ คันนี้เป็นตัว Facelift ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ตามดแบบนี้เลยนะครับ กรอบโคมไฟสวยงามไม่มีแตกหักไม่มีร้าวครับ โลโก้โครเมียม CDI อยู่ครบนะครับ โลโก้เบนซ์ไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็โลโก้ e220 นั่นเองนะครับ แล้วคันนี้ก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ นี่สวยงามครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 ตำแหน่งนะครับ ในส่วนของด้านหลังครับ สีสันด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายดูกันครับ นี่นะเปิดมานะครับก็เจอกับพรมกระดุมมีมาให้ทั้งคันเลยนะครับ ด้านในนะครับสักหลาดเดิมสวยงามอยู่ครบนะครับ แต่คันนี้ผมยังไม่ได้จัดการนำสปานะครับ แต่เดี๋ยวจากการนำสปาให้สวยๆเลยนะครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ โครงสร้างครับเดิมจากโรงงานนะครับมาร์คเดิมสีฟ้ายังอยู่เลยนะครับคันนี้รับประกันในส่วนของโครงสร้างให้เลย 100% นะครับสักหลาดด้านข้างไม่มีฉีกขาดด้วยนะครับขอบยางต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีกรอบไม่มีแตกหักเลยนะครับเพราะว่ารถปีประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะกรอบกันหมดแล้วนะครับฝาท้ายก็เดิมจากโรงงานนะครับมีไม้กั้นฉุกเฉินมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะครับนี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ตัวเบาะนะครับสวยๆเลยนะครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานไม่มีฉีกขาดไม่มียับเลยนะครับ เบาะสวยงามมากนะครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ เนียนแบบนี้นะครับ แล้วเบาะคันนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เราสามารถปรับได้จากแผงข้างประตูเลยนะครับ แผงข้างประตูก็เดินลายไม้ลากยาวสีน้ำตาลสุดขอบประตูเลยนะครับ ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดไม่มีลอกด้วยนะครับ โครงสร้างเดิม 100% แน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยของการไขนะครับฝั่งด้านซ้ายสติกเกอร์เดิมไม่มีร่องรอยของละอองสีนะครับโครงสร้างน็อตไม่มีขยับเลยนะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างครับเพจนะครับ WDD 211 ตรงรุ่นไม่มีร่องรอยของละอองสีเช่นกันนะครับ scuff plate ก็ไม่มีแตกหักนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันต่อเลยนะครับเอาละครับเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับกุญแจก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับมีถึง3ดอกเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้ของเขาอยู่ที่ 190,000 กิโลเท่านั้นนะครับก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับตัวรถปี 2007 นะครับกรอบเรือนไมล์ก็สวยใสนะครับ Avant-garde นะครับกรอบเรือนไมล์เขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยๆนะครับไม่มีแตกหักนะครับช่องแอร์สวยงามไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ครบทั้งหมดไม่มีลอกเลยนะครับระบบแอร์ก็เป็นแบบ dual zone อิสระซ้ายขวา 2 ฝั่งเลยนะครับถัดลงมานะครับหน้าจอก็เป็นแบบ Android นะครับอันนี้เจ้าของเก่าเพิ่งมาเปลี่ยนมาด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ดู Google Map ได้เลยนะครับด้านล่างก็จะมีปุ่มม่านหลังปุ่มทิ้งหัวหมอนไฟฉุกเฉินปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถนะครับระบบ ESP ช่วยในการขับขี่มีมาให้ครับด้านล่างอีกนะครับก็จะเป็นสปริงที่เก็บของเล็กน้อยนะครับเกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ5 สปีดนะครับหัวเกียร์ Avant-garde ชัดเจนนะครับไม่มีลอกถุงเกียร์ไม่มีฉีกขาดนะครับมีโหมดการขับขี่2โหมดโหมด C กับโหมด S นะครับปรับได้ตามใจชอบเลยครับแล้วถัดลงมาอีกนะครับปุ่ม Parking Sensor ก็มีมาให้นะครับที่วางแก้วตรงนี้มีมาให้นะครับอันนี้คือทำมาเพิ่มนะครับนี่สามารถวางแก้วได้2ใบเลยนะครับ สปริงใช้งานได้ครบทั้งหมดนะครับที่เท้าแขนสวยงามเรียบเนียนนะครับที่เก็บของชั้นลึกนะครับแล้วก็ชั้นตื้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย4ก้าน multifunction 2ฝั่งเป็นพวงมาลัย facelift แล้วนั่นเองโลโก้เป็นตรงกลางเงาๆครับพวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยนะครับ stitching ทุกอย่างเดินคมกลมสวยนะครับหนังเนียนๆนะครับด้านบนนะครับก็จะมีก้าน cruise control ให้ครับด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับระบบไฟคันนี้ใช้งานได้ครบเลยนะครับเสา A เสา B นะครับฝั่งขวาสวยงามฝั่งซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับนี่คู่มือทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับช่องเก็บของก็ใหญ่โตนะครับเก็บเอกสารได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลักๆด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันต่อเลยนะครับนี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับตัวเบาะนะครับสวยงามนะครับด้านหลังแทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดด้วยนะครับโคมกระดุมมีมาให้ทั้งคันนะครับการนั่งของ W211 นะครับนี่คือสบายมากเลยนะครับขาผมเหลือเยอะหัวผมก็เหลือเยอะเช่นกันนะครับกระเป๋าหนังจิงโจ้เนียนตึงนะครับขวาและซ้ายนะครับช่องแอร์สวยงามไม่มีแตกหักนะครับที่เท้าแขนด้านหลังก็มีมาให้นะครับนี่เรียบเนียนแบบนี้เลยนะมีช่องเก็บของ แล้วก็ที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ม่านนะครับซ้ายขวาสองฝั่งมีมาให้นะครับนี่ ไม่มีฉีกขาดนะม่านด้านหลังก็เป็นไฟฟ้าเราสามารถปรับได้จากด้านหน้าเลยนะครับโดยรวมนะหลักๆด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับนี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ OM 646ครับให้กำลังแรงม้า170 แรงม้านะครับอัตราการบริโภคสูงสุดอยู่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรทำได้สบายนะครับห้องเครื่องแห้งๆครับไม่มีเยิ้มซึมนะครับแห้งแบบนี้เลยนะครับเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆครับโครงสร้างเดิม 100% แน่นอนนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับตัวน็อตสวยๆแบบนี้ครับฝากระโปรงก็ไม่มีร่องรอยของการไขเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านซ้ายกันนะครับนี่ตัวน็อตสวยงามนะครับสวยๆเลยนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คกลมๆคมๆทุกจุดนะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับกล้าการันตีเลยครับหน้าธนูแท้ดีเซลคันนี้สภาพสวยงามครับใครได้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับคันนี้กันต่อเลยนะครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ e220 คันนี้กันก่อนเลยนะครับไปครับนี่นะครับรอบเครื่องรอบเกียร์นิ่งๆเลยนะครับ ขับขี่ดีมากครับเกียร์เข้าชิดทุกเกียร์นะครับแล้วเสียงเครื่องยนต์ดีเซลนะครับพอเป็น211หน้าธนูแท้เสียงเขาจะไม่ได้ดังจนเกินไปนะครับเสียงเงียบมากครับแล้วยิ่งภายในห้องโดยสารนะครับเก็บเสียงดีเลยนะครับเราไม่รู้สึกว่าเราขับรถดีเซลอยู่นั่นเองครับเก็บเสียงดีมากๆครับนี่นะครับเทโค้งนะครับผมอยู่ประมาณ80นะครับไม่มีสายโยนนะครับมั่นใจในช่วงล่างได้เลยนะครับยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับช่วงล่างก็ firm ๆแน่นๆนะครับรถผ่านการดูแลรักษาดีมาจากเจ้าของเดิมเลยนะครับตัวรถนี่คือเนียนมากครับโครงสร้างก็เนียนนะครับเครื่องเกียร์เนียนนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมเลยนะครับมาครับ kick down นะครับ ดูครับอัตราการเร่งดีมากครับแตะปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ รถเขาสมบูรณ์นะครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับสบายๆครับอย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าคันนี้170แรงม้าเลยนะครับแรงมากนะครับแล้วก็ประหยัดมากเช่นกันนะครับสูงสุดเลยอยู่ประมาณ 18 ถึง 20 กิโลลิตรทำได้สบายนะครับเติมน้ำมันเต็มถัง70 ลิตรนะครับวิ่งไปกับขอนแก่นได้เลยนะครับประหยัดน้ำมันมากแล้วก็แรงด้วยนะครับ นี่ครับหลังติดเบาะเลยนะครับดูครับ3 2 1เบรกครับเบรกก็ไม่มีสถานนะครับผ้าเบรกก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับโดยรวมนะครับรถคันนี้นะครับขับขี่ค่อนข้างดีนะครับมาครับผมลองความเร็วกันให้ดูครับ ไป อาจจะลองได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าทางข้างหน้ารถเขาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ90นะครับ100ครับ110ครับ120แล้วนะครับ แรงนะครับ รอยต่อของสะพานไม่เรียบนะครับ ก็แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ นั่งขับทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนแล้วก็สบายมากนะครับ เอาไปขับขี่ยาวๆได้เลยนะครับ ในส่วนของ e220 หน้าธนูแท้คันนี้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันต่อเลยนะครับ ไปครับ ในส่วนของราคานะครับคันนี้ครับ เอาไปถูกๆเลยนะครับ ผมขอขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ 399,000 ได้รถหน้าธนูแท้ดีเซลเลยนะครับ ราคานี้นะครับคุ้มสุดคุ้มครับ สมัยป้ายแดงนี่อยู่ประมาณ 4 ล้านกว่าบาทเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้โอนฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ แล้วบริการหลังการขายนะครับผมก็มีอู่ในเครือให้นะครับ ถ้าอยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอฝากหน้าธนูแท้ดีเซลคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ